สวัสดีวันแม่ค่ะนะคะ ก็สำหรับวันนี้วันแม่แล้วนะคะ อย่าลืมอะไรที่คุณยังไม่ได้ทำอะไรที่คุณคิดอยากจะทำนะคะ รีบทำซะ นะคะ สำหรับแม่ของเรา แม่เรามีแค่คนเดียว นะคะ อยากทำอะไรรีบทำรีบบอกท่าน นะคะ อะไรก็ได้อะที่มันดีๆอะแล้วทำให้ท่านภูมิใจอะ ไม่ใช่แบบแม่ขอตังค์หน่อย แม่หนูอยากได้รถอะแม่หนูอยากได้โทรศัพท์ แม่หนูอยากได้นู่นได้นี่ได้นั่นอะ กลุ้มใจเพิ่มไปอีก <gasps> นะคะอะไรดีก็รีบทำซะอะไรที่มันเราคิดว่ามันดี นะคะ ที่ทำให้ท่านภูมิใจที่ทำให้ท่านดีใจ รีบทำ จ้ะ สำหรับคลิปเมื่อวานที่ลงไปก็เคลียร์แล้วนะคะสำหรับน้อง ที่ทำมารยาทไม่ดี หรือว่า นิสัยทรามก็ได้เคลียร์ไปเรียบร้อยแล้ว ก็ไม่มีอะไรมากแค่บอกว่า อย่าทำนิสัยอย่างนี้นะคะ ที่ทำงานที่นี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ นิดนึงนะคะเราเป็นเสือต้องขย้ำเหยื่อให้มันแบบว่า นะคะ ก็คือรุ่นพี่หลายๆคนก็ไม่อยากจะเป็นรุ่นพี่ที่ร้ายอะไรเงี้ย ถ้าน้องๆดี เขาก็ไม่ร้าย ถ้าน้องๆเหี้ยมา รุ่นพี่ก็นะคะ จะร้ายให้ดูอะไรเงี้ย นะคะ ก็ไม่มีอะไรก็เคลียร์กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สำหรับวันแม่ ก็สำหรับคนที่โพสต์รูป แม่ตัวเองลงอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีใจมากที่เห็นสังคมไทยยัง น่าอยู่ แล้วก็สังคมไทยยัง ไม่ตามกระแสอะไรที่มันแบบ ไร้สาระ ไปทั้งหมด ยังตามกระแสอะไรที่มันแบบว่ายังเป็นไทย ยัง รักครอบครัว ยังเกี่ยวกับครอบครัว ยังอะไรอย่างนี้อยู่ ก็ดีใจนะคะ ซึ่งดิฉันก็โพสต์ลงไปแล้วค่ะ นั่นแหละ กลับบ้านมาครั้งหนึ่งได้ถ่ายรูปกับแม่แค่นั้น เพราะแม่ไม่ค่อยชอบถ่ายรูปนะคะ นะ ก็ สำหรับตัวดิฉันเองก็อยากให้ ทุกคนทำดีกับแม่ไว้อะ เพราะเห็นหลายคนแล้วที่เขาต้องเสียแม่ไปแล้วแม่เขาไม่อยู่ ก็คือตอนนี้เขาก็มานั่งคิดทีหลังว่า ไม่เคยทำอะไรดีกับแม่เลย ไม่เคย พูด ไม่เคยอะไรอย่างเงี้ย ไม่เคยบอกรักแม่ ไม่เคยอะไรอย่างเงี้ย รีบทำซะนะคะ ก่อนที่จะไม่มีวันนั้นนะคะ ก็คือ อย่างน้อยก็ได้พูดได้คุยกันนะเนาะ ว่าแม่กับลูกอะไรเงี้ย คุยกันแบบแม่กับลูกเปิดอกคุยกันอะไรเงี้ย มีเรื่องปัญหาอะไรมีอะไรอะไรยังไงก็ คุยกับท่านซะ นะคะ อยากจะโกรธจะเกลียดยังไงก็เป็นแม่ของเรานะคะ แม่ก็ยังคิดว่าลูกเป็นลูกเสมอ นะจ๊ะ ตัดกันไม่ลงหรอกแม่กับลูกจริงๆใครตัดแม่ลงกู อย่างนี้เลยอะจริงๆ ไม่ได้ยกมือแบบสาธุแบบอันนี้นะ คอแบบสาปแช่งอะไรอย่างเงี้ย จริงนะคะ ก็เคลียร์นะคะสำหรับวันแม่ก็ นะคะ สวัสดีวันแม่ทุกๆคนอย่าลืมนะจ๊ะโทรไปหาแม่ด้วย บ๊ายบาย